มันจะโจ่งแจ้งไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย ข้าควรที่จะเอาเลือดจากคนพวกนั้นยังไงดีโดยที่ข้าไม่จำเป็นจะต้องลงมือ เอ้ยมัน ทำยังไงดีนะ เอ๊ะทำยังไงดี
สวัสดีค่ะท่านเดคิส ข้ามีนามว่าลีเวีย ได้ยินมาว่าท่านกำลังต้องการเลือดของใครบางคนอยู่ ข้าคิดว่าข้าสามารถช่วยท่านได้
ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ที่จะช่วยข้า เจ้าต้องการอะไร
ข้าแค่อยากได้งานทำ จะเป็นตำแหน่งอะไรก็ได้ แค่พอให้ข้ามีกินมีใช้ ไม่ต้องอดตายก็พอค่ะ
งั้นนำของที่ข้าต้องการมาให้ข้าที่นี่ในอีก2 วันข้างหน้าได้ไหมครับ ถ้าเจ้าสามารถทำได้จริงๆข้าจะพิจารณาดูอีกที
รับทราบค่ะ ลีเวียจะนำของที่ท่านเดคิสต้องการมาให้อย่างแน่นอน
ดีครับ
น่าสมเพชจังเลย ที่แวมไพร์ชั้นสูงต้องมาตายอย่างอนาถนี้ ถ้างั้นข้าขอเลือดอันแสนบริสุทธิ์ของเจ้าแล้วนะ สวัสดีค่ะท่านเดคิส ลีเวียนำสิ่งที่ท่านต้องการมาให้แล้วค่ะ
อ๋อ เจ้ามาแล้วเหรอ เออ มาแล้วก็ดี ไหน ดูเหมือนจะเป็นของจริงไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ฉันจะรับไว้แล้วกันนะ โห เจ้านี่น่าสนใจจริงๆ ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำได้ ชนชั้นสูงสุดด้วย เหมาะแล้ว ถ้างั้นตามข้ามา ข้ามีงานที่เหมาะสมให้เจ้าทำแล้ว ต่อไปนี้เจ้าจงอยู่ที่นี่ซะ จงเป็นมือซ้ายให้กับตระกูลเดมอส
ด้วยความยินดีเลยค่ะ
ท่านพ่อเรียกพวกเรามา ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
ดูเหมือนพวกเจ้าจะแปลงกายกันพร้อมแล้วสินะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ดีมากลูกๆ อย่างที่ข้าได้บอกไป ข้าจะให้พวกเจ้าไปแฝงตัวอยู่กับพวกมนุษย์และพวกแวมไพร์ จงไปทำให้พวกนั้นเกิดความโกลาหลซะ โดยเฉพาะพวกมนุษย์ แมมมอน เจ้าจงไปแฝงตัวอยู่ที่เมืองมืดซะ ข้าว่าน่าจะมีคนที่เจ้าน่าจะสนใจอยู่ไม่ใช่น้อยเลย
รับทราบครับท่านพ่อ ไว้ใจผมได้เลยครับ
ส่วนเลวายทาน ข้าจะให้เจ้าไปแฝงตัวอยู่กับพวกแวมไพร์ แต่ว่าไปแวมไพร์นี่ก็เหมือนน่าจะเป็นญาติห่างๆของป่านะ แต่อย่านับมันอยู่ในสารบบเลยแล้วกัน
รับทราบค่ะท่านบาอัน ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
ถ้าพวกเจ้าพร้อมแล้ว บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าจะได้ลงไปทำภารกิจให้สำเร็จ ไปก็ได้แล้ว
ได้ครับ เชื่อมือพวกเราได้เลย งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับ
งั้นข้าขอตัวก่อนค่ะ
อย่าทำให้ป๋าผิดหวังเลย